ต้นนะครับคุณชุ่มส่องสติปินต์ดิสตีบรรณาสแนนเมื้อนี้เฮาสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดข้าวปุ้นกินเน่องสตีเลพี่น้องขาวปุ้นเนาะมื้อนี้เนาะมาเบิ่งว่าสติสตีเฮ็ดออกมาแซ่บตัว่าบ่แซ่บเนาะงม่พี่น้องมาเบิ่งเลยเิ่จิ้นตอนนี้สติกำลังเฮ็ดข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเฮ็ดข้าวปุ้นจ้า เป็นเนอคัวมานี่ยเสซ่บได้สติเสซ่บเนยเด้อเสียบได้สติเ็กกำลังโซซีเมอร์นะทุกคนมาเติเซ ใส่กะทิลงไปเลยมีสูตรตายตัวไเกี่ยวเนาะย่ยวน้ำหน,น,นาสาติอากาศกันหนะนาวไปหน่อยไยมนี่หนาวแห้งมากเลยต่เอาอยู่ในเนาะ น้ำข้าวปุ่นของเฮาประมาณนี้กลิ่นหอมด้วยนะสติสิ่งด้วยสิสติพันงามได้หมดน, <c oughs> นี่นิ่งนิ่งนะทคน<ป>นี่คือน้ำข้าวปุ่นน,น้ำข้าวปุ่นปลากระป๋องข้าวปุ่น,น,นปลากระป๋องพี่น้องเลยข้าวปุ้นข้าวปุ่นเ้าวปุ้นข้าวปุ่นเนี่เนาะ นี nee, ่กระปุนของฮาวจ้าแม่แวกะนั่งเผาอยู่เนาะนี่สันนี่ใส่ันนี่ออกไปใส่ไปไปกุบบอสซิมซิมด้วยสินนคนเนาะาะโอ้หนากินได้สัด แคใส่น้ำอินาใส่น้ำนเก่ยอได้ใส่น้ำเกลือใส่น้ำเกะเสร็จปดีสติทกคนสิประมาณนี้จ้า้อใชตีซีมไม่ใส่น้ำเกลทำไมจิเปกระชิ่ลองซีมงเนาะ โตแซ่จนตาสวดพี่น้องเ้ยมันนี่ก็อยู่เฮือนพี่น้องเกยไม่ได้ไปนะ

นัวได้ใช่ไใช่แล้วใช่แลเ้แลแลเบหยใช่น่อเสีสยบหน่ออืก้อยนมังไ่ได้ียวหัวกะทิใช่ไม่อชิมเกียวหัวกะทิใช่ สซเซ็เลยสติเซ็ตยอยแล้วสติเอ้ยบิ่งสติบ่งสีนี่หอมหอมแหนไหมสติะกินหอมนวลนวลคนก่อนนอคนถึงละลายก่อนจริงจริงเมกบ้านไปตลาดน้อสติเนาะข้าไซื้อกับบุญแห่งเฮ็ดเอา กระปองพี่น้องเ้ย่งเล่นแบบอันงบหน่อยเนาะงบหน่อยจะเส่บเนาะสิซิมอีอะพี่น้องซิมซิมทอะไรเถื่อนเลเนาะงซเถื่อเยบมันดเอง ขนาดท่านใส่กเรียมเจียววิยท่านใส่ทีไหนผงแล้วเนาะกับุงก็เนาะทำมาซิาเตียวเจียวหนามันเจเนาะี่เยวมันแม่ยิงแม่แกผู้แม่ให้ยัางอ่ะให้ยังอ่ะี๋อเนาะกิาเียวเะ เป็นเงาเสมาเจียวนำหนาเนาะทุกคนมานี่กะที่หนึ่งก็คือเทน้ำกะทิลงไปลงไปเนาะกะทิประมาณนี้เนาะพอใส่ลายเดียวเดี๋ยวมันจะเสียบทด่ อันนี้หมกพีเข้าวตำกับผักกระเทียมเนาะเตรียมที่ข้าต้มตอนนี้ใส่ลงไปเลยพี่น้องเนาใส่อลารเนาะประมาณนี้คนเล่คนเล,เล่อะไรแบบนี้เอาค,คุกคุนส้าตีพนาโจีอยนะ <laughs> ่นี้ได้เนาะเกลียวเนาะหอมเนาะ No, no. chịu phải nó ที่แนวมาเน่ะสติเงเชื่อสตินั่นพดแทะให้กับผู้เฮงสติเลยนะไปเถอะ เด็กก็เซ็กซี่ใค่ไม่นองเลยเด็กกำลังถ่าเนาะถ่ากินพี่นองเลยนี่สมบูทองเซนีเลยน่องสพ่อเลยแ เร <Still>, okay. ียนครัวาเากับซีหกเลยเนาะพี่เนาะพูาหาักมาหักมาแต่แน่านาะสติปกตินอนนานะมีข่ามานอนบ้านเนาะปกติเธเมยพ์พนดีนอนนาพี่เน,น,น,นองเหมือนพนากงาเข้ามาบ้าน Tahan Sinyon, masudih Nih, ngga Nih, ngga, pakabong Sisan ha Sisan ha Jatian Asino Bungtik Ideh Nih kuah aku ke seksi, Andy Nih kuah aku ke seksi, Andy Nih ซิมสิบเถื่อ no, กับหแลเทียบจิบ่าติเต็มยอดเลยชาดีเลยเตรียมกินวันนี้ชาดีเตรียมกินใช้อันบังชติเติซีมมึงดูมาซีมชาดีนะ